เวทีเลยค่ะ
เชิญเลยครับพี่ โอ้โห
คุณพ่อ
เป๊ะเหมือนกัน
สวัสดีค่ะพี่พี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
นะแต่ว่าดูแล้วเพลินมากจริงๆ
เคยดูไหม
ดูเมื่อคืนนี้เลยสดๆร้อนๆพี่มิกไปหาคอนเทนต์แต่ละอย่างจากไหนมาบ้างฮะ
จริงๆเอ่อเป็นคนใช้ชีวิตอยู่กับรถเยอะอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก็พอ พอเราได้โอกาสจากช่องเจ็ดเนี่ยเอ่อช่วยกันทำเนี่ย
Chef แล้วก็
ครับ
Iron Chef ที่อยู่มายาวนานถึง สิบ ปีอ่าแล้วก็แน่นอนนะคะ เร็วๆนี้จะได้เจอกับ MasterChef Celebrity Thailand Season สาม นะคะ รับรองว่าครัวจะลุกเป็นไฟแน่นอนค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับดาราที่จะมาร่วมแข่งขันด้วยนะคะ
โอเคครับผมขอบคุณทีม MasterChef ประเทศไทยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับประยุขอบคุณครับผม
น้องเป่าเป้บอกว่า ครัวจะลุกเป็นไฟแน่นอน
อยากจะชวนไปเล่นละครเลยดูออร่า
สวยเนอะ
เออสวยมาก
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าล่าสุดอย่างที่สามีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบแล้ว คือปลดหนี้ร้องแลกหนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับก็ ก็ปรับเปลี่ยนตามความนิยมของคนไทยนะครับ ตอนนี้รายการเพลงก็คนไทยก็ชอบฟังเพลง
ที่อยู่มายาวนานถึง สิบ ปีอ่าแล้วก็แน่นอนนะคะ เร็วๆนี้จะได้เจอกับ MasterChef Celebrity Thailand Season สาม นะคะ รับรองว่าครัวจะลุกเป็นไฟแน่นอนค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับดาราที่จะมาร่วมแข่งขันด้วยนะคะ
โอเคครับผมขอบคุณทีม MasterChef ประเทศไทยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับประยุขอบคุณครับผม
น้องเป่าเป้บอกว่า ครัวจะลุกเป็นไฟแน่นอน
อยากจะชวนไปเล่นละครเลยดูออร่า
สวยเนอะ
เออสวยมาก
Chef แล้วก็
ครับ
Iron Chef ที่อยู่มายาวนานถึง สิบ ปีอ่าแล้วก็แน่นอนนะคะ เร็วๆนี้จะ
หายไปไหน
ฮะ
สูตรหายไปไหน
วางอันนี้ไว้วางขาไว้
เพชรอยู่ไหน มีเพชรอยู่ไหม มีเพชรอยู่
สองคนอ่ะ
เซลฟี่นี้ก็จะกลับบ้าน ทางหลังกลับบ้าน ต้องกลับบ้าน ถ่ายตรงนี้นะ ทุกคนทุกคนพยายามชูหน้าขึ้นมานะเด็กๆมารวม
อ่าอ่าสองคนเดี๋ยวสองคนอ่ะ
มันจะไม่เป็นแบบใจคนดูที่คนดูอยากได้ แต่ถ้าคนดูบอกว่ามันจะเป็นแบบนี้ ละครมันจะไม่เป็นอย่างที่คนดูบอกว่าจะเป็นแบบนี้ มันจะทำให้ลุ้นกับตัวละครว่าตัวละครตัวเนี้ยจะทำ
ไม่คนละปอย
คนละปอย